ฮาเลลูยา วันนี้ดีกว่าเมื่อวาน พรุ่งนี้ดีกว่าวันนี้ ชีวิตที่ก้าวไปข้างหน้า ขึ้นไปข้างบน เช้าวันใหม่กับเวลาความชื่นชมยินดีกับพระวจนะแห่งความจริง เพื่อการเติบโตในฝ่ายวิญญาณ พัฒนาและปรับมุมมองของเราสำหรับความยิ่งใหญ่ การเกิดผล รุ่งโรจน์ และเจริญรุ่งเรือง
พระวจนะแห่งความจริงในวันนี้ พบกันประจำในวันอาทิตย์ วันที่ สิบสาม เดือนที่ สิบเอ็ด ในหัวข้อเรื่อง บทเรียนเรื่องการเชื่อฟัง และพระวจนะที่จะใคร่ครวญและสามัคคีธรรมในพระธรรม ฟิลิปปีบทที่สองข้อที่แปด ทรงถือกำเนิดเป็นมนุษย์และทรงปรากฏอยู่ในสภาพมนุษย์ พระองค์ทรงถ่อมตัวลง ทรงยอมเชื่อฟังจนถึงความมรณา กระทั่งมรณาบนกางเขน พี่น้องขา ในลูกาบทที่สามข้อที่สามสิบแปด เมื่อคุณศึกษาลำดับวงศ์ตระกูลของอาดัม เขาถูกเรียกว่าเป็นบุตรของพระเจ้า ดังนั้นถ้าอาดัมคนแรกเป็นบุตรของพระเจ้าและอาดัมคนที่สอง พระเยซูคริสต์เป็นพระบุตรของพระเจ้า แล้วอะไรคือความแตกต่างระหว่างบุตรทั้งสองของพระเจ้า คำตอบอยู่ในคำอุปมาที่พระเยซูตรัสไว้ในมัทธิวบทที่ ยี่สิบเอ็ด ข้อที่ ยี่สิบแปดถึงสามสิบเอ็ด ถึงบุตรชายสองคน พ่อของพวกเขาบอกให้บุตรชายไปทำงานในสวนองุ่นของเขา ลูกชายคนแรกให้ความมั่นใจกับพ่อว่าเขาจะไปแต่เขาไม่ไป นั่นคือเขาไม่เชื่อฟัง ลูกชายคนที่สองบอกพ่อว่าจะไม่ไป แต่เขาไป พระเยซูตรัสถามว่า บุตรคนใดในสองคนนี้ที่เชื่อฟังบิดาของตน เห็นได้ชัดว่าผู้ที่เชื่อฟังคือผู้ที่ทำตามความประสงค์ของบิดาจริงๆ แม้ว่าในตอนแรกจะปฏิเสธที่จะทำก็ตาม ในสวนเกทเสมนีในช่วงเวลาสุดท้ายก่อนที่พระเยซูจะถูกจับเพื่อถูกตรึงที่กางเขน พระองค์ทรงอธิษฐานพระบิดาอย่างจริงจังว่า ข้าแต่พระบิดา ถ้าพระองค์พอพระทัย ขอให้ถ้วยนี้เลื่อนพ้นไปจากข้าพระองค์ แต่อย่างไรก็ดี อย่าให้เป็นไปตามใจข้าพระองค์ แต่ให้เป็นไปตามพระทัยของพระองค์ ลูกาบทที่ ยี่สิบสอง ข้อที่ สี่สิบสอง พระเยซูไม่ทรงต้องการที่จะทำ แต่พระองค์ก็ยังทำอยู่ดี ดังนั้นข้อพระคัมภีร์หลักของเราจึงกล่าวถึงพระเยซูว่า ทรงถือกำเนิดเป็นมนุษย์ และทรงปรากฏอยู่ในสภาพมนุษย์ พระองค์ทรงถ่อมตัวลง ทรงยอมเชื่อฟังจนถึงความมรณา กระทั่งมรณาบนกางเขน การถูกยกขึ้นของพระเยซูเกิดขึ้น เพราะว่าพระองค์ทรงเชื่อฟังจนถึงความมรณา แต่ความล้มเหลวของอาดัมคนแรกคือการไม่เชื่อฟังของเขา พระคัมภีร์กล่าวว่า เพราะว่าคนจำนวนมากเป็นคนบาป เพราะคนคนเดียวที่ไม่เชื่อฟังอย่างไร คนจำนวนมากก็เป็นคนชอบธรรม เพราะพระองค์ผู้เดียวที่ได้ทรงเชื่อฟังอย่างนั้น โรมบทที่ห้าข้อที่สิบเก้า ถ้าอาดัมคนแรกเชื่อฟัง อาดัมคนที่สองก็ไม่จำเป็น ดังนั้นความแตกต่างระหว่างอาดัมคนแรกกับอาดัมคนที่สองก็คือการเชื่อฟัง การเชื่อฟังเป็นสิ่งสำคัญมาก การฟังพระเจ้าและทำตามทางของพระองค์เป็นสิ่งที่คุ้มค่า การบังเกิดใหม่ทำให้เราเกิดในธรรมชาติของอาดัมคนที่สอง คือพระเยซูคริสต์ และเรามีพระวิญญาณแห่งความเชื่อฟังของพระองค์ ดังนั้นในหนึ่งเปโตรบทที่หนึ่งข้อที่สิบสี่ เราจึงถูกเรียกว่าลูกที่เชื่อฟังของพระองค์ ดังนั้นจงดำเนินในธรรมชาติของพระคริสต์ในตัวคุณ และทำให้พระบิดาพอพระทัยเสมอ อาเมน ให้เรากล่าวถ้อยคำแห่งคำอธิษฐานร่วมกันนะคะ พระบิดาที่รัก ขอบพระคุณสำหรับสิทธิพิเศษ ที่ได้รับคำแนะนำฝ่ายวิญญาณ ซึ่งถ่ายทอดสติปัญญาของพระองค์ พระวิญญาณของพระองค์ ทรงนำข้าพระองค์อย่างต่อเนื่อง เพื่อให้หัวใจของข้าพระองค์ ทำตามคำแนะนำฝ่ายวิญญาณ นั่นคือ ทำสิ่งต่างๆในแบบของพระองค์ และให้หูของข้าพระองค์ รับคำแห่งความรู้ ซึ่งเป็นมาตรวัดที่แน่นอนที่สุดสำหรับความก้าวหน้าในชีวิต ที่รับประกันได้ เมื่อข้าพระองค์สำแดงการเชื่อฟังต่อพระคำของพระองค์ ข้าพระองค์ก็เดินอยู่ในความสำเร็จ ชัยชนะ ความเป็นเลิศ และพระสิริ ในพระนามของพระเยซู อาเมน พี่น้องคะ พระคำของพระเจ้าบอกกับเราในวันนี้นะคะว่า การเชื่อฟังพระเจ้าและทำตามทางของพระองค์นั้น เป็นสิ่งที่คุ้มค่าสำหรับคุณแน่นอนค่ะ พระเจ้าเสริมกำลังนะคะ
หากคุณผู้ฟังที่กำลังใช้พระวจนะแห่งความจริง ยังไม่เคยอธิษฐานต้อนรับพระเยซู และมีความปรารถนา ในวันนี้เราขอเชิญให้คุณรับองค์พระเยซูคริสต์เป็นพระเจ้าในชีวิตของคุณ โดยอธิษฐานตามข้อความนี้นะคะ ข้าพเจ้าเชื่อว่า พระองค์ทรงเป็นพระเจ้า ทรงตายบนกางเขน เพื่อชำระบาปของข้าพเจ้าทั้งหมด และทรงฟื้นคืนพระชน และเป็นอยู่วันนี้ ข้าพเจ้ารับด้วยปากของข้าพเจ้าว่า พระเยซูทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า และเชื่อในจิตใจของข้าพเจ้าว่า พระเจ้าได้ทรงชุบพระองค์ ขึ้นมาจากความตาย ข้าพเจ้าจะรอด ขอพระเยซู เข้ามาเป็นพระเจ้า ในชีวิตของข้าพเจ้า และข้าพเจ้า จะติดตามพระองค์ตลอดไป ในพระนามพระเยซู อาเมน ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ตอนนี้คุณเป็นลูกของพระเจ้าแล้ว หากวันนี้คุณได้รับความรอดแล้ว เราขอหนุนใจให้คุณ inbox เข้ามาในเพจพระวจนะแห่งความจริง พร้อมชื่อ ไอ ดี ไลน์ หรือ Facebook เพื่อเราจะได้จัดส่งไฟล์ พี เอ เอฟ พระวจนะแห่งความจริงให้คุณ เพื่อคุณจะสามารถรับอาหารฝ่ายจิตวิญญาณได้อย่างเต็มที่ เพื่อการเจริญเติบโตในฐานะคนที่ถูกสร้างใหม่ในพระคริสต์